ของการไหว้พระสวดมนต์ไว้ ศึกษาธรรมไว้ ปฏิบัติธรรมไว้เผยแผ่ธรรมไว้ ดังนั้นภารกิจของพระสงฆ์เราทุกยุคทุกสมัย มีมาตลอด อาจจะมีข่าวดีบ้างไม่ดีบ้างก็เป็นเรื่องของส่วนตัวส่วนบุคคล แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ทุกวัดทั่วไทยและก็ทั่วโลก งั้นต่อแต่นี้ไปก็ จะเชิญชวนพระสงฆ์ทุกรูปได้สวดมนต์ทำวัดเย็นสืบต่อไปตั้งใจด้วยกันนะ โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตังมะยังภะคะวะตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนปันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเรรุกตะ นาการโภเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ อันธมยันตังภะคะวันตังวาจายะอภิคาหิตุง ปุพพภาคณนุการันเจวะพุทธานุสตินยังจะกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตังโฆปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนอิติสัพพะภุคโต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณ